สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องครับผม
โอ้มืดสิไปไส
เก็บผักกัน
ค่ะ
เห็นดอกผักงามกว่าน้ำเที่ย
ดอกผัก
ไป ลวกกินกับไอ้ ซุป มักมี่ก่อนพี่น้อง
ซุปบักมี่เคยกินบ่ค่ะ
ข้าส้มสวนนี่มะ
แซ่บแซ่บ เอาค่ะท่านผู้ชม ปาด ใหญ่เร็วเนาะ
เนี่ย
กินบ่ทันเบิ่งเนี่ย
ต้นผักซี่เห็น
งามคักงามแหน่เบิ่งเนี่ยค่ะท่านผู้ชมเบิ่งเนี่ยอันนี้กินบ่ทัน
ไปส่วนไหนส่วนบุญ
เบิ่งเนี่ยเฒ่าอันนี้ใหญ่คักแล้วเบิ่งเนี่ย
นี่
ตอนตะกี้พากันโลกลาวเอาลาวเอา
ออกจักหน่อยก็ออกดอกเลย
เอาเฒ่าแม่ เอฟ ซี เพิ่นเพิ่นสิส่งต้นหอมมาให้เด้อยู่ไสเหรอเฒ่า
งาน โยนน้ำปาด
อุตรดิตถ์
อุตรดิตถ์
ท่านผู้ชมสวนหอมเพิ่นแม่
ครับ
งวดว่าหันเพิ่นมาปล่อยแนวทางเนาะ
ครับผม
ค่ะหกสองออกหกหนึ่งโอ้ยค่ะ เอาคลิปนี้น้ำเชี่ยสิพาไปตามแนวทางเลขของ พ่อวังน้ำเขียวเนาะเถา
ครับพ่อวังน้ำเขียว
พ่อ กับแม่ เอฟ ซี ประกบกัน
ครับ
เน้นตรงไว้ก่อนเก่ามาเชียว่า
งาน
ขอบคุณแนวทาง พ่อ วังน้ำเขียวกับแม่ เอฟ ซี เด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ผักก็จะเป็นงามคักเนาะโอ้ยใกล้สิปีใหม่แล้วสิกินแปะสะบัดนี้ อันนี้น้ำเชี่ยก็ซื้อมาแพงแพงดีค่ะนี่ โลละ สามร้อยพุ่นนี่เฒ่า
แค่ดีหอม
อืม
ตัวแม่เพิ่นสิส่งมาให้เนาะ
แม่เพิ่นปลูกหอมขาย นี่แม่ค่ะพ่อใหญ่เพิ่นเพิ่นเพิ่นแปะ ดอกมันมันงามคักเอาเอาสีต่ำๆนี่เด้อ
เอาดอกเลยบ่
แม่นเอาต่ำๆเฮ็ดคือจั่งกะหล่ำมันแม่เฒ่า เออ แบบนั้นล่ะ นี่เด้นี่ๆซุมเตี้ยๆนี่แม่เห็นบ่ เดี๋ยวเด้อค่ะท่านผู้ชมเก็บผักแล้วจะค่อยไปเบิ่งเลขต่ำๆต่ำๆอืม เดี๋ยวเราค่อยไปอันนั้นเบิ่ง เอาเท่าเราสิกิน
เอา
หวานหวานเนาะ
เนี่ย
พู้นน่ะ
<laughs> อวบงามพังเนาะ
ป๊าด
ครับ หวานนี่เลย
มื้อมื้อวานบ่พ่อใหญ่ตัดนี่ล่ะเฒ่าเอานี่แหน่ อืม
เนาะ
คือกะหล่ำเนาะโอ้ย งามคักงามแหน่ป๊าด
งาม เอาไป
เอาอีกจักกอหนึ่งก็ได้เฒ่า กินบ่ทัน อืม โอ้
งามตัว
ย
อ๋อ
พู้นน่ะ
ครับ สุดยอด
ผักหอม
มาทั่ว
บักถั่วใกล้ไป บักถั่ว
อืมฟักยาวยาวๆเนาะ
อันยาวๆ
ยาวน้ำป้อง
อันพันน้ำพอง
โอ้
อู้บักแข้งเจ้าแม่เฒ่า
เอ้ยออกพ่วงออกดอก
บักแข้งก็มาเชียร์เป็นผู้ปลูกกันท่านผู้ชม
ตัว
อยากได้
ก็เลย กินกับ กับพริก
พ่อได้เฮ็ดแก้วกะปิเนาะ
อ้าว
โอ้ย
บ่แม่นของพ่อสำเนียงบ่นี่
อันใด
มาคือเพิ่น
บักพริกพอสำเนียง อืมพอเอาไว้ให้ เบิ่งเนี่ยค่ะท่านผู้ชม ผักซี่แม่เฒ่า บ่ได้บ่เอาไปกินจักยอดบ่ กินกับซุปบักหมี่
แม่น
เอาไปเบิ่งแนวทางกันเลยเนาะค่ะ เอาค่ะท่านผู้ชม คลิปนี้น้ำเชี่ยจะเอาพ่อวังน้ำเขียวกับ แม่ เอฟ ซี มาประกบกันเนาะ
ครับ
เพราะว่างวดว่าหันเพิ่นชนกันทีหนึ่ง นี่ ชนกันทีหนึ่งว่าหันจะมีพอพ่อวังน้ำเขียวแม่ เอฟ ซี พอท่อ พอท่อแล้วก็อาจารย์ แกงค่อย นี่ชนกันหนึ่ง มีไผอีกเนาะ นี่ล่ะค่ะท่านผู้ชมบัดนี้ ตัวประกบนี่สิเป็น เอ่อ พอชลบุรีนี่คือคือเป็นหลักเลย
ครับ
กับ อาจารย์เก่งนางร่อง
แม่น
ค่ะ แต่ว่ามาเบิ่งงวดเอ่อ ที่ว่าเพิ่นนั่นเพิ่นชนกันตัวใดมาตัวนั้นเด้สองสำนักนี่
แม่นถ้าบ่ชนนี่คือประกบคู่กัน
ค่ะ งวดงวดนี้น้ำเชี่ยบ่ได้เอาแม่เพิ่นมาเด้อค่ะสถิติ เอฟ ซี ก็ได้เห็นแล้ว งวดนี้เพิ่นเพิ่นบ่ชนกัน แม่เพิ่นได้สอง สาม สี่แหม
แม่นแม่น
นี่
ครับ
เนาะ
แม่น
น้ำเชี่ยบ่ได้เอามาค่ะ เอามาเบิ่งงวดใหม่กันเลยเนาะ
ครับ
ค่ะ งวดใหม่ นี่ค่ะท่านผู้ชมงวดใหม่ แม่ เอฟ ซี เพิ่นได้ห้าหกเจ็ดค่ะห้าหกเจ็ดพ่อวังน้ำเขียวได้สองกับสี่ค่ะ เบิ่งตัวนี้ดิเนาะเถาะ
แม่นวิ่งเพิ่นนี่
สองกับสี่ค่ะ เอาน้ำเชี่ยจะเอาสอง เอ่อสำนักนี้เพิ่นมาประกบกันตัวชุดนี้กับชุดนี้ค่ะ
ครับ
อันนี้ เอฟ ซี คันบ่ได้เห็นของพ่อวังน้ำเขียวที่เพิ่นประกบกับเบิ่งอยู่นี่ก็ได้ค่ะ เนาะ
แม่น
ค่ะ เอาบัดนี้ ก่อนสิไปเบิ่งน้ำเชี่ยสิให้เบิ่งนี่เด้อค่ะ นี่ อันนี้พ่อวังน้ำเขียวแม่ เอฟ ซี เด้อค่ะ นี่คือ พ่อวังน้ำเขียวนี่เพิ่นจะมาหาเฮา หนึ่งพฤศจิกา
ครับ
แม่เพิ่นก็มาหาเฮาเริ่มนี่เด้อเถาะ
แม่นแม่น
เออ มาพร้อมกัน มาพร้อมกัน
ที่ลงคลิปเด้แม่ เอฟ ซี นี่เพิ่นเพิ่นให้เบิ่งตั้งแต่ก่อนหน้านั้นอยู่แต่ว่า
งวดหนึ่ง
แม่น
ค่ะก็เข้า
ครับลงคลิปพร้อมกัน
ออกศูนย์ศูนย์
ครับผม
บาดนี้มาลงคลิปพร้อมกันกับพ่อวังน้ำเขียว ค่ะ
นี่ครับผม พอว่างน้ำเขียวบันได หากับสองเนาะงวดนั้น
ค่ะ
แม่ เอฟ ซี บันไดสองสามสี่
ค่ะ
ไม่ชนกันประกบคู่เลยครับผม
อืม
เลขออกสามสอง
มาต่อมาบัด
ต่อมาพอว่างน้ำเขียวได้แปดกับเก้าครับแม่ เอฟ ซี เพิ่นได้ตัวเก้าครับผมสองสามสี่ไม่ชนกันประกบคู่กันครับผมเข้าสามแปด
ค่ะ ค่ะ มา
งวดว่างหันครับพี่น้องเนาะพอว่างน้ำเขียวได้ศูนย์กับหนึ่งครับแม่ เอฟ ซี ได้เก้าศูนย์หนึ่งชนกันครับผม
ค่ะ
ชนตัวไหนมาครับผม
มางวดนี้ดิบัดนี้
นี่งวดนี้ ครับนี่ตัวใหญ่นี่
มาเบิ่งบัด เฮ็ดให้เบิ่งเอ่อ สถิติที่เพิ่นเคยเข้าเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ
ครับ
งวดนี้สิเป็นจั่งใดค่ะ
งวดนี้ผสมกัน ครับเลข
เอาเท่างวดนี้บ่ชนกันก็สิคือสองงวดนี่ตัวนี้
ครับนี่คือสองงวดหนึ่งพฤศจิกาครับสิบหกเนี่ย
แต่ว่าชนสองอยู่ที่เท่า
โอสถสอง
อืม
ครับ
แต่ก็มาอยู่
มามา
ค่ะ งวดนี้บ่ชนกันเลย
ครับ
คือจั่งงวดสามแปด อืม
บทชนกันเลยคืองวด
คืองวดสามแปด
อ่า ผู้หนึ่งได้แปดกับเก้าผู้หนึ่งได้สองสามสี่
อืม
เอา
เอาประกบกันเนาะ
ครับ
ตรงบ่เท่าเนี่ย
อ่าตรงไว้ก่อนนะครับผมเพราะว่า
ค่ะ
ตั้งแต่อ่าลงหรือว่านำเสนอพอวังน้ำเขียวนี่เพิ่นจะไปแต่หลักหน่วย
นั่นคันเพิ่นไปตะลักหน่วยก็ต้องถาพอ ชลบุรีอีก
อ่านี่อีก
ผู้นั้นหลักสิบ
ผู้นั้นหลักสิบ
ค่ะ
แต่ว่าก็ทีมแม่ เอฟ ซี ใจดีบ่ได้คือกัน
บ่ถ้าส่วนแม่ เอฟ ซี ใจดีเนาะ
โอ้ยคอม
โอ้ค่ะท่านผู้ชม กับอาจารย์แกงค่อย
<laughs>
เก่งนางร่องอีกพอท่ออีกเด้
ครับ แม่น
ค่ะ แม่กทมอีกค่ะ เอาประกบคู่กันเด้อค่ะท่านผู้ชม แม่ เอฟ ซี ได้ห้าหกเจ็ด พอว่างน้ำเขียวได้สองกับสี่ สองตัวรางหาสองหาสี่หกสองหกสี่เจ็ดสองเจ็ดสี่ค่ะ
ครับ
บ่มีตัวเน้นเนาะค่ะ ถ้ามากเข้าก็จะคอยจัดน้ำเพิ่นลองเบิ่งเพราะว่า เอฟ ซี ก็ได้เห็นอยู่ว่าสองสำนักนี่ เส้นทางการเดินเลขของเพิ่นเป็นจังได น้ำเชี่ยก็ให้ได้เบิ่งอยู่ทุกคลิปเริ่มตั้งแต่หนึ่งพฤศจิกามาได้ลงทุกคลิปเนาะ
ครับ
ค่ะเพิ่นก็เข้าเฮ็ดอันให้เห็นอยู่เพียงแต่ว่า เอ่อ
ท่านได้มาประกบให้เบิ่งแม่น
บ่ได้ประกบให้ค่ะ ตัวเด่นของเพิ่น ประกบกันสองสำนักเข้าค่ะท่านผู้ชมเนาะ
ครับ
งวดว่างหันชนกันหนึ่งประกบคู่กับว่าเข้าดอกค่ะ แต่ว่าสองงวดขึ้นไปเทิงผลเข้าค่ะสามสองกับสามแปด งวดที่ออกหกหนึ่งว่าหันบ่เข้าเพิ่นชนกัน
ครับ
งวดนี้บ่ชนกันก็เลยมาประกบให้ เอฟ ซี เบิ่งเทียมันเข้าเทียมันเดินเนาะ
ครับ
ค่ะเสนอเป็นเพียงแนวทางเด้อค่ะท่านผู้ชม ค่ะ เอาค่ะท่านผู้ชม แก่ข่าวเนี่ยค่ะ
ครับ
เพิ่นนั่นเพิ่นฟ้าวเพิ่นบวกผิดค่ะ อาจารย์แก่งคอยค่ะ เลขหลักร้อย
หลักร้อยครับผม
ค่ะ
คำนวณผิด
ค่ะ
อ่าเพิ่นฝ่าวให้บ่น้ำเชื่อ
อือฮึ
จากหนึ่งสี่หกนี่ครับผม
ค่ะ
ครับหลักร้อยจะเป็นห้าสี่แปดได้ครับผม
ค่ะ เอาตัวนี้เด้อค่ะ กับตัวนี้ กับตัวนี้
ครับ สี่ก็ยังคงอยู่อยู่
ค่ะ
ครับเปลี่ยนแต่หนึ่งกับหกออก
ค่ะ
เป็นหากับแปด
ห้าสี่แปดเนาะ
ครับผม
ห้าสี่แปดค่ะหลักร้อยอาจารย์ เพิ่นโทรมาโอ้ย น้ำเชียคำนวณผิดเลขหลักร้อย
ครับ
แก่แล้วเด้อค่ะท่านผู้ชมนี่ เอาค่ะท่านผู้ชมก็ได้เห็นกันแล้วค่ะพ่อแล้วละเฒ่าอันนั้น ที่ที่มาเอาอัน นี่นี่มาเอาผักซี่นี่
สีลาว
ผักซี่ลาวก็ไปกินกับข้าวปุ้นเนาะค่ะท่านผู้ชม ไปกินกับข้าวปุ้นป๊าบงามคักค่ะได้จักคู่เฒ่า
ของแม่กับนี่เนาะ
แม่น
ได้มากกับ
หกคู่บ่ฮะ
หกคู่
หกคู่เน้นตรง
เน้นตรงครับผมเพราะว่า
งวดนี้เพิ่นบ่ซ้นกันเด้
อ่าเพราะว่าเพิ่นก็ไปแตหลักหน่วยตลอดเลย
อืมพอแล้วเฒ่า
ที่ผ่านมา โอ้งาม
โอ้ส่ำนี้ก็คักแล้ว
ความสุขครับผม
ค่ะ เอ่อ เพิ่นไปแต่หลักหน่วยสามงวดแล้วแม่นบ่เฒ่า
สามงวดแล้วพอวังน้ำเขียวไปแต่หลักหน่วย
อืม ค่ะ
งวดนี้ก็เลยบ้างเพิ่นไปหลักหน่วยเลย
บัดนี้
ให้แม่ เอฟ ซี เป็นหลักสิบ
เราต้องท่าพ่อชลบุรีอีกเดะเฒ่า
แม่น
หลักสิบเดะอันนั้นน่ะ
ครับ
ค่ะ
นี่คืออีกอ่าการวิเคราะห์อีกครั้งหนึ่ง
คันเราไล่ทันสิเป็นจั่งใดฮึเฒ่า
ขอเถอะครับผมงวดนี้
ขอเถอะค่ะท่านผู้ชมงวดนี้เนาะ
แม่น
ก็ขอให้พาเอฟ
ขอเพิ่น ตามเพิ่น
ซี เพิ่นถูกเพิ่นได้แหน่เถอะงวดนี้
แม่น
หกคู่เน้นตรงค่ะ แต่ว่าต้องรอพ่อชลบุรีอีก เพราะว่าพ่อชลบุรีเพิ่นเป็นเลขหลักสิบล่าง ค่ะไสคือว่าความสุข
นี่แหล้ว
โอ้
วิถีชาวบ้านเฮาคิดอยากอันหนึ่งอยู่เด้น้ำเสียผักหมไหม
ย อืมผักขมพ่อใหญ่บ่ได้หว่าน
นี่ นี่
มันสิแม่นงามคัก
อ่ะผมมาลวก
อันนั้นแฮ่งงามเดะเฒ่าแม่ใหญ่คั้นส้มหลายรอบแล้วเดะค่ะท่านผู้ชมเนี่ย
เพิ่นดึงจากนี้มาอันแปะเป็นหม้องนี้เนาะให้ลวกครับ
อืม มันจะแม่นกอใหญ่คือผักกะหล่ำเนาะ
แม่น
ก้านมันก็งามมึงเนี่ย
อืม
เอาค่ะท่านผู้ชมพ้อกันคลิปหน้าอยู่ดีมีแรงสุผู้สุคนเด้อค่ะท่านผู้ชมสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ